สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนจ้าหวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ทรายก็จะเอากิจกรรมประจำวันหมายถึงว่ากิจวัตรเนาะประจำวันมาฝากว่าเราทำอะไรกันบ้าง ส่วนใหญ่ตอนเช้าตื่นขึ้นมานี่จะมาดูต้นไม้ดอกไม้พี่น้องวันนี้ก็ยากกับต้นกล้วยคือเก่าจ้าตัดใบมันออกเพราะมีคนแนะนำเนาะตัดมันออกเพิ่นว่านะคะให้มันขึ้นใบใหม่พี่น้องคะนั่นแหละปกติแล้วทรายก็จะมาดูดอกไม้ทรายมาเช็คนู่นเช็คนั่นตอนเช้า แล้วสิ่งที่ทำประจำทุกวันไม่ใช่ทุกวันเกือบทุกวันพี่น้องเนาะคือซักผ้าซักผ้าตากผ้าดีหน่อยที่ไม่ได้ใช้มือซักเนาะพี่น้องใช้เครื่องซักแทบเกือบทุกวันเลยบ้านทรายเพราะอยู่กัน4คนเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> พอไหมนี่เปลี่ยนทุกวันน้องเมลีก็เปลี่ยนเกือบทุกวันเนาะชุดไปโรงเรียนนู่นนี่นั่นแต่ว่าคุณย่าไม่ค่อยเปลี่ยนบ่อยเท่าไหร่นะคะทุกคนตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละตามสไตล์เนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นไม่ได้สกปรกอะไรค่ะคนที่นี่คนที่อังกฤษเนาะค่ะโบราณโบราณนี่เหมือนที่ทรายบอกเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยล่ะค่ะชุดหนึ่งชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ยนั่นแหละเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างนี้เนาะพี่น้องคะนั่นแหละแล้วก็การซักพงซักผ้าเขาก็ไม่ได้ซักบ่อยนะคะคนที่นี่อาบน้ำเหมือนกันพูดถึงคนเก่าแก่นะอาบน้ำก็นู่นละอาทิตย์ละครั้งยังดีเลยบางคนเป็นเดือนพี่น้องคะเนาะนั่นแหละเล่าสู่ฟังแต่คุณย่านี่มาอยู่กับพวกทรายอาบบ่อยขึ้นเพราะว่าทรายเป็นคนอาบให้หน้าร้อนนี่อาบสัปดาห์ละ3ครั้ง2ครั้ง3ครั้งแต่หน้าหนาวสัปดาห์ละครั้งจังสินะคะเนาะถ้าเพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นก็สมัยก่อนอาบเองก็สัปดาห์ละครั้งพี่น้องค่ะแต่เนาะค่ะแต่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเล่าสู่ฟังว่าคนเก่าแก่ที่นี่เนี่ยอุ้ยหลายส่วนใหญ่เลยผู้เฒ่าน่ะไม่ค่อยอาบน้ำเป็นเดือนเลยล่ะเวลาคุณไปซื้อของไปเดินผ่านจะรู้เลยค่ะ <laughs> อันนี้คือเล่าสู่ฟังจริงๆนะคะมันคือเรื่องจริงค่ะพี่น้องค่ะทีนี้ทรายก็จะไปซื้อไอ้นั่นไปซื้อของก็เลยมาบอกคุณย่าคะล้างถ้วยอีกแล้วเหรอมาดูพี่น้องอาหารถ้วยอาหารเช้าจานนิดหน่อยคุณย่าก็ล้างตามสไตล์ปล่อยท่านไปได้ออกกำลังกายเพิ่นมาไม่ทันทรายเพราะว่าเพิ่นกว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จทรายเพิ่งอาบน้ำให้เสร็จนะคะกว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จทรายก็ตากผ้าเสร็จแล้วเพิ่นมาไม่ทันไม่งั้นเพิ่นก็มาตากช่วยแล้วพี่น้องนั่นแหละ <laughs> ภารกิจก็คือไปรับยาให้คุณย่าก่อนที่จะไปซื้อของจ้ะไปรับยาให้คุณย่านี่คือยาประจำเลยค่ะอาทิตย์ละ1ครั้งแล้วก็ ไม่ใช่อาทิตย์สี่เดือนเดือนละหนึ่งครั้งไปรับ แล้วก็ไปสั่งยาก็เดือนละหนึ่งครั้งก็จะแทบทุกประมาณ วนเวียนกันอยู่ ทุก2 สัปดาห์โดยประมาณพี่น้องเนาะใช่จะไปรับที่นี่แหละ เขาเรียกว่าหมอประจำบ้านเนาะค่ะพี่น้องอยู่ตรงนั้น เดินไปรับ ตอนนี้พี่น้องถ้าคนไหนได้จ่ายเงินคิดเอาโลดว่า เกือบ 450 บาทนะคะต่อชิ้น ต่อชนิดของยาพี่น้องหมายถึงพวกที่ปกติแบบพวกทรายอย่างนี้เนาะค่ะไม่ได้เป็นรายได้น้อยไม่ได้สูงอายุ หรือว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวนี่คือถ้าหมอสั่งยาจะต้องจ่ายเงินเองนะคะ ชนิดละประมาณ 450 แต่คุณย่าคือใช้เหมือนแบบว่าสิทธิผู้สูงอายุเนาะค่ะเขาก็คือยาฟรีนะพี่น้องคะนั่นแหละ ทรายก็เลยถ่ายให้ทุกคนดู เดี๋ยวก็จะไปซื้อของพี่น้องคะวันนี้เป็นวันช้อปปิ้งช้อปปิ้งเล็กช้อปปิ้งเล็กก็จะมาเอาดี้ค่ะ เนาะค่ะพี่น้องก็ซื้อเฉพาะช้อปปิ้งเล็กนี่ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้เป็น snack นะเขาเรียกเป็นขนม เป็นอะไรที่ไม่ได้เป็นแบบว่า กินประจำเออกินประจำอยู่แต่ไม่ได้เป็นแบบว่าอาหารหลักเห็นไหมเขาเอิ่น เขาเรียก snack นะพี่น้อง snack เพิ่งผลไม้อะไรประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็โยเกิร์ตบ้านนี้ แล้วก็จะมีพิซซ่าเล็กของเมลีบ้าง ระหว่างสัปดาห์ แล้วก็ขนมคุณย่าประมาณนี้พี่น้องคะอันนี้คือโยเกิร์ตที่พ่อไม้ชอบมันราคามันถูกที่นี่ประมาณ 44-45 บาทต่อหนึ่งถ้วยแบบนี้เลยทรายก็ซื้อสัปดาห์ละประมาณ 6 ถ้วยเนาะค่ะไมเคิลเขาก็จะกินทุกวันเลยแหละ บางวันก็ไม่กินก็เลยซื้อประมาณ 6 ถ้วยพอดีเนาะค่ะบางวันก็กินเป็นของหวาน อันนี้ก็จะเป็น snack น้องเมลีค่ะ เป็นแบบว่าเหมือนกับนมอัดแผ่นนะคะพี่น้อง แล้วเป็นรสช็อกโกแลตรสนั่นรสนี่จ้ะ โดยประมาณแล้วก็ของหวานสิ้นสัปดาห์ให้คุณย่านะพี่น้อง ของหวานที่คุณย่าชอบที่สุดก็คือ tri คือ3ชั้นเห็นไหมคะ trifle trifle คนอื่นเห็นไหมพี่น้องมันจะมีครีมมี เจลลี่มีอะไรในนั้นนะคะสามอย่างยกเอ๊อะไรไม่รู้จำไม่ได้นั่นแหละ <laughs> นี่คือของหวานประจำบ้านที่เราชอบนะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ชอบเลมอนชีสเค้กแต่ว่าอาทิตย์นี้เอาตัวนั้น ปกติก็เอาเลมอนชีสเค้ก เนาะแล้วแต่เลือกเลือกไปนี่คือ snack บ้านเรา แถวนี้ก็จะเป็นพวกขนมขบเคี้ยวพี่น้องจ๋า พ่อไม้ก็จะชอบกินตัวนี้ค่ะ เป็นชีสเบรก นี่แหละจ้ะเนาะ ที่ของคุณย่ากินก็จะซื้อมาจากมอริสันทรายมาให้ดูว่า มันฝรั่งพี่น้อง ที่บ้านเราแพงแพงเห็นคน ฝรั่งที่ไมเคิลดูช่อง YouTube เพื่อนไปซื้อแพงมาก อันนี้บ้านที่นี่นะหัวละ 10 บาทเองถ้าเปรียบเทียบเนาะบ้านเราหัวละแพงมากๆ เพราะมันเป็นแบบว่าไม่ใช่อาหารประจำที่เราทานเนาะพี่น้อง ขาดไม่ได้ก็ไอศครีมด้วยค่ะ ช่วงนี้หน้าร้อนพี่น้องไอศครีมโคนนะพี่น้องคะแล้วไอศครีมกล่องเราซื้อมาจากมอริสันคือเคลลี่ที่นี่มันไม่มีเคลลี่เนาะค่ะก็ เราจะซื้อเฉพาะไอศครีมโคนที่น้องเมลีกินตัวนี้จ้ะพี่น้องค่ะ ซื้อไปไว้ในช่องแช่แข็งเนาะนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นอะไรนะ ขนมนี่ของคุณย่าเขาทาน Rich Tea ค่ะ ตัวนี้ทานกับชา Rich Tea โดยประมาณนะคะ ก็ประมาณ 30 บาทโดยทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นของเมลีอะไรอย่างนี้ พี่น้องมาแล้วกลับมาก็จะเอายามาให้คุณย่า คุณย่านี้เป็นคนที่แบบว่ารอบคอบนะคะ จะเป็นคนเช็คเองว่าได้ครบไหม อะไรยังไงพี่น้องเห็นไหม ได้มาก็จัดการเปิดเลยทันที <laughs> แบบนี้แหละค่ะนิสัยเพิ่นเพิ่นจะเช็คเนาะค่ะ ถ้าบางครั้งใส่ก็เช็คมาจากนู่นเลยใส่แบบว่าขี้เกียจแบบว่าไป กลับไปทวงอีกอย่างนี้นะจ๊ะแต่ว่าปกติแล้วเขาจะจัดมาครบ เกือบทุกครั้งเลยล่ะ แต่ว่าเราก็ต้องเช็คดูเนาะพี่น้องค่ะนั่นละจ้ะ คุณย่าเขาก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นทรายก็จะไปเก็บของเข้าตู้เย็น นี่แหละคือสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดก็คือไปซื้อของ เก็บของออกจากตู้ถุงแล้วก็ต้องเก็บของเข้าที่อะไรประมาณนี้ อันนี้คือเซตที่ซื้อน้อยๆนะคะ ถ้าวันที่ซื้อใหญ่เนี่ยโอ้ยสุดยอดเหนื่อยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นงานส่วนเพิ่มขึ้นมาวันไหนว่าง คุณสามีบอกว่าให้ ฉีดยาฆ่าไอ้ อะไรนะวัชพืชหน่อยนะพี่น้องคะ วันนี้ฉันว่างก็เลยทำสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกว่าจะทำฝ่ายเดียวเอาไว้ตรงรถเลยโอ๊ยไม่เอาดีกว่า ถอยรถออกดีกว่า <laughs> ทำให้มันเสร็จไปเลยประมาณนี้นะพี่น้องใส่ก็เลยจะถอยรถไป จอดด้านหลังตอนแรกนะคิดว่าจะทำนิดนึงแล้วก็ปล่อยไว้ให้มัน ตรงนี้ค่อยทำอีกวันหลังอะนะเอาไปเอามาก็ทำให้มันเสร็จวันเดียวเลย นั่นแหละพี่น้องคือภารกิจของทรายนี่มีทุกวันทุกวันเหมือนทุกคนนั่นแหละเนาะ ถ้าทรายไม่มีตัวนี้ไม่มีภารกิจอาจซื้อของเสร็จอาจจะไปเจอจอยอะไรอย่างนี้นะพี่น้องนัดกันทานข้าว แต่ว่าวันนี้ มันมีกิจกรรมหลายอย่างก็ทำที่บ้านกิจกรรมที่บ้านให้เสร็จก่อนโดยประมาณ พี่น้องจ้า เดี๋ยวพาทำอาหารทานของคุณย่าทำแล้วเดี๋ยวให้ดูของคุณย่าง่ายมากเพราะว่าเป็นมื้อเบาๆของเพิ่นวันธรรมดานี่เพิ่นจะกินมื้อหนักตอนเย็นกับลูกชายเพิ่นน่ะนะพี่น้อง เพิ่นจะกินมื้อเบาตอนเที่ยง ถ้าวันเสาร์อาทิตย์จะกินมื้อหนักตอนเที่ยงพร้อมกันแล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็นมื้อเบาๆเนาะ อันนี้ของทรายก็จะเป็นมื้อหนักทุกวันทุกครั้ง <laughs> อันนี้จะผัดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ผัดคะน้าน้ำมันหอยธรรมดาคะน้าใบหยิกพี่น้องอร่อยอยู่นะแต่ว่า คนไหนไม่ชอบแบบว่าเคี้ยวก็จะคิดว่ามันหยาบหน่อยแต่ทรายก็ทานได้ทรายชอบอยู่เนาะ ก็ผัดตามบ้านเราผัดอะไรพี่น้องใส่น้ำมันหอยใส่ซอสปรุงรสเข้าไปใส่น้ำตาลชิมดูอร่อยไหมก็อู้สุดยอดนี่แหละอาหารทราย เนาะพี่น้องวันที่ไม่ได้ตำอันนี้คืออาหารย่าเห็นไหม นี่แหละแค่นี้ค่ะอาหารคุณย่าที่วันเบาๆบางวันก็เป็นส้มนะคะผลไม้เพิ่น อันนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขของทรายก็คือเวลาทานข้าวส่วนใหญ่เลย ถ้าได้ทานข้าวที่บ้านพี่น้องตอนเที่ยง จะคุยกับครอบครัว ถ้าเขาว่างนะถ้าทางนั้นว่าง หรืออินเทอร์เน็ตเขาดีอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่เลย จะกินแล้วข้าวแล้วคุยกันทุกวันทุกวันถ้าได้กินข้าวอยู่บ้านนะ ก็ไม่ได้ทุกวันเพราะบางวันทรายก็ไปฟาร์มบางวันทรายก็ไปทำงานหรือไปหาจอยเนาะแต่ถ้าอยู่บ้านนี้จะคุยทุกครั้งเลย อันนี้มันเป็นความสุขของคนทางนี้เนาะจนคุณย่าบอกว่าพวกเธอมีอะไรคุยกัน เพราะว่าคนอังกฤษเขาไม่เคยคุยกันแบบกับญาติแบบนี้นะพี่น้อง นั่นแหละโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอค่ะไปแล้ว bye